จารึกเส้นทางบุญในมิติทางศาสนา จังหวัดกาญจนบุรี ประจำปี 2564 ย้อนรอยกรุงเก่า ณ กาญจนบุรี วัดนางพิมพ์ หรือวัดกาญจนบุรีเก่า ตั้งอยู่ในบริเวณเมืองกาญจนบุรีเก่า เดิมเป็นวัดร้าง สร้างในสมัยอยุธยา ภายในวัดมีซากเจดีย์เก่าทรงกลม ฐานต่ำ และซากกำแพง วัดป่าเลไล สร้างในสมัยอยุธยา มีสิ่งสำคัญคือ พระพุทธรูป อุโบสถเก่าที่หักพังเกือบหมดแล้ว นอกจากนี้ยังมีซากเจดีย์วิหารกับพระพุทธรูปปูนปั้นสมัยอยุธยาหนึ่งองค์ แต่ชำรุดชาวบ้านเรียกว่า พระผ่าอก ถัดจากมณฑปมีวิหารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ส่วนด้านหลังวิหารเป็นเจดีย์ทรงกลม ขนาดใหญ่ สันนิษฐานว่าเป็นเจดีย์ประธานของวัด ด้านข้างเป็นเจดีย์ราย เหลือเพียงส่วนฐาน โบราณสถานทั้งหมดตั้งอยู่ภายในเขตกำแพงแก้ว วัดเขารัก สร้างเมื่อพุทธศักราช 2429 เป็นวัดเก่า พระปรางวัดเขารัก องค์พระปรางก่อสร้างอยู่บนยอดเขาแห่งแรกของประเทศไทย เป็นปรางแบบเขมร ทรงฝักข้าวโพด มีซุ้มจตุรทิศประดิษฐาน พระพุทธรูปประดับยืน แต่หักหายไป มีบันไดคอนกรีตเป็นทางเดินขึ้นเขาทั้งหมด 357 ขั้น เป็นพระปรางองค์เดียวที่สร้างบนยอดเขา วัดบ้านถ้ำ สร้างในสมัยสุโขทัยและอยุธยาติดต่อกัน เพราะพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่เป็นประธาน ใบพัทธสีมาเก่าของวัดเป็นของยุคสมัยสุโขทัยทั้งสิ้น ส่วนพระพุทธรูปหินทรายหลายองค์ในถ้ำเป็นของอยู่ในยุคอยุธยาและอู่ทอง เจดีย์วัดบ้านถ้ำ ด้านหน้าวัดมีเจดีย์ขนาดไม่ใหญ่นักอยู่กลุ่มหนึ่ง จากการศึกษาลวดลายทางสถาปัตยกรรมแล้ว น่าจะเป็นศิลปะสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ เจดีย์ยุทธหัตถี เป็นอนุสรณ์สถานในคราวสมเด็จพระนเรศวร ทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาแม่ทัพพม่า ในคราวสงครามไทยพม่า เมื่อพุทธศักราช 2135 สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานในสงครามยุทธหัตถี เป็นศิลปะแบบอยุธยา มีลักษณะเป็นเจดีย์ทรงกลม ก่ออิฐฉาบปูน มีพระปรางหนึ่งองค์ และเจดีย์สี่เหลี่ยมย่อมุมอีก2องค์